สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางนะคะไปถ่ายคลิปนะคะให้ FC ได้ชมกันนะคะว่าเราจะไปดูอะไรเอ่ยนะคะ เราเดินทางกันเลยนะคะ นี่นะคะอันนี้ในตัวเขตอำเภอของบ้านเฟื่องนะคะ พ่อวันนี้เราจะไปไหนกันนะพ่อ
ไปดูการจัดเตรียมทำพิธีกรรมชักบังสุกุลเป็น แบบโบราณ
แบบโบราณเลยใช่ไหมพ่อ
ของเขต
แล้ว
ชุมชนเขมร
การทำแบบนี้ ที่อื่นเขาทำกันไหมพ่อ
ก็ทำแต่ว่ามันยาก
มันยาก
ต้องเตรียมเยอะ
อันนี้เราจะเดินทางไป หมู่บ้านอะไรล่ะคะพ่อ
บ้านสโหน
อ๋อ
ตำบลตะโก
บ้านสโนตำบลตะโก อำเภอห้วยราชใช่ไหม
ใช่
โอ้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ FC นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็เดินทางไปด้วยกันนะคะก็วันนี้นะคะ พ่อบ้านนะก็จะเป็นคนขับรถไปนะคะเพราะว่าเฟื่องขับรถไม่เป็นนะคะ FC เนาะ เดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยนะคะเดี๋ยวเราไปพบกันที่สถานที่เลยนะคะ โอ้เราเดินทางมาเราก็มาเจอน้องนะคะนี่เต็มทางเลยนะคะ FC โอ้นานแล้วนะคะที่เราไม่ได้ พบนะคะ โอ้โห นี่นะคะเราก็เดินทาง ใกล้จะถึงแล้วนะคะก็ บริเวณด้านหน้านี้นะคะเดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ถึงแล้วเหรอพ่อ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ไปฟังคำอธิบายนะคะว่าความเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ FC แล้วทำไมต้องทำอย่างที่เราเห็นนะคะ นี่นะคะ FC นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะในสถานที่แห่งนี้นะคะก็ใช้บริเวณที่กว้างมากเลยนะคะเพราะว่าแต่ก่อนเฟื่องเคยจะทำให้แม่นะคะเป็นการทำนะคะก็เพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ อ่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ FC ว่าเรามาสถานที่แห่งนี้ทำไมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วก็จะให้พ่อบ้านเฟื่องนะคะ เป็นผู้อธิบายนะคะเป็น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> สมอนุญาตถ่ายด้วยค่ะ <laughs> นี่นะคะเราก็มาเจอเจ้าของแล้วนะคะ FC นะคะก็พ่อบ้านเฟื่องก็จะเป็นคนที่จะบรรยายให้ฟังนะคะ FC ว่า เป็นเพราะอะไรทำไมต้องทำเป็นสัดส่วนสัดส่วนนะคะ เป็นล็อกๆนะคะ FC นี้นะคะ เป็นล็อกๆ นี่นะคะก็เป็นล็อกๆให้เราเห็นนะคะว่าแต่ละล็อกนะเพื่ออะไรแล้วทำไมต้องทำแบบนี้นะคะ เหตุผลนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> นี่นะคะ
เอาเลย
<laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปถามเลยนะคะ อ่ะพ่อนี้เขาจะใช้ประกอบพิธีกรรมอะไรคะ
นี่ก็เรียกว่า พิธีทำบุญชักบังสุกุลเป็น สำหรับคนที่ยังไม่ตายก็คือทำบุญ ตาเห็นหมดไปเท่าไหร่ทำยังไง เจ้าของก็จะเห็นเองว่า เพราะฉะนั้นเป็นทำบุญแบบโบราณเรียกแบบโบราณต้องสร้างทางวิบาก นะทางวิบากที่จะให้พระเดิน มี3ชั้นเรียกว่ามาอุ นะมี5ชั้น นะ
ตรงไหนคะพ่อ3 ชั้น
แล้วก็มี อันนี้ก็อันนี้5ชั้นอันนี้5 ชั้น
อ๋ออันนี้5ชั้น
นะ5ชั้นก็คือนับช่องเดิน
อ๋อนับช่องเดิน 1
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5นะคะอ๋อที่เป็นช่องเดินนี้นะคะ
นะเป็นช่องเดินแล้วก็
อ๋อเขาเรียกว่า5ชั้น
ถึงเวลาก็คือทำพิธี บวงสรวงพระแม่ธรณี
อืม
เพื่อระงับโรงพิธี
อืม
แล้วก็ทำ ตอนเช้าวันเริ่มงานก็จะบวงสรวงอัญเชิญเทพยดา
อืม
ประเพณีนี้พิธีนี้เป็นพิธีที่ทำเฉพาะคนที่มีชีวิตอยู่ ภาษาไทยเรียกว่าชักบังสุกุลเป็น
อ๋อชักบางสกุลเป็นอ๋อ
นะชักบังสุกุลเป็น ก็คือหมายความว่าสิ่งที่เราให้ไปทั้งหมดนี่เห็นกับตาค่าใช้จ่ายเห็นกับตัวเอง ที่ว่าทำบุญให้ตัวเอง
อืม
เป็นการเตรียม
ค่ะ
ตัวนะเตรียมตัวก่อนที่จะเดินทางไปสู่ที่ไปที่ที่ชอบที่อื่นนะ
ค่ะ อืม ที่ภพภูมิอีกภพภูมิหนึ่งค่ะ
ที่โลกอื่น เพราะนั้น เขาจึงสร้าง นะโรง กระท่อม
อืม
เพื่อให้พระเขาไปนั่งนะพระเขาไปนั่งแล้วก็ชักบังสุกุลเป็นบนนั้น
อืม
โดยมีลูกหลานเจ้าภาพนะลูกหลานเจ้าภาพ ซึ่ง พิธีนี้ก็จะเริ่มโบราณแต่ก่อนจะทำประตูเข้า2ประตู
อือฮึนี่นะคะ
พระองค์ไหนเข้าผิดก็ออกมาที่เดิม
อ๋อ
อันนี้ก็เลยทำประตูเดียว
ประตูเดียว
ประตูเดียวใช้เวลาเดินจงกรมเข้าไปชักพิจารณาประมาณ 40-50 นาที
อือหือ
ต่อหนึ่งรูป โบราณใช้ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน
โอ
เที่ยงคืน้
นี่ทำตั้งแต่เที่ยงคืนเหรอคะวันประกอบพิธีเริ่มเที่ยงคืนโอ้โหนะคะเนาะเพราะว่า
เริ่ มพิธีเที่ยงคืน โบราณ
เฟิงเองก็ไม่เคยเห็นพิธีนี้นะคะก็เพิ่งจะได้มาดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นพ่อนะคะสวัสดีค่ะสวัสดี
นี่เจ้าของนี่เจ้าของ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ภาพ
นี่นะคะเจ้าภาพนะคะเป็นผู้ที่จะทำในวันนั้นใช่ไหมพ่อ
ใช่
เป็นเจ้าของพิธีนะคะแต่ว่า
พระก็จะเดินเข้าช่องนี้
อืม
เดินเข้าไปดูเองได้ว่าเดินกี่รอบ
ค่ะ โอ
เดินเข้าไปดูเลย้มันจะไปถึงนู่นเลยถึงกระท่อมนู่น
โอ้นี่นะคะก็ใช้ระยะเวลาในการเดินก็ประมาณ40นาทีก็ในการเดินจงกรมใช่ไหมคะ
ใช่พระจะต้องเดินจงกรมเข้า
อื ม นี่นะคะก็ใช้ระยะเวลาในการผูกก็นานนะคะใช้
ทางเดิน เรียกว่าทางวิบากตัวนี้โบราณเรียกราชวัตร
อืม โอ้นี่นะคะโบราณก็จะเรียกว่าราชวัตรนะคะ
ราชวัตรเป็น ราชวัตรสมัยแต่ก่อนพระราชาก็มีทหารแต่นี่ถ้า ราษฎรธรรมดาจะมีทหารไม่ได้ ก็ต้องอาศัยสัญลักษณ์ตัวนี้เป็นตัวกำแพงป้องกันเสนียดจันไรยักษ์มูมารจะเข้ามาใกล้
อืม อ
ในบืริเวณก็เลยต้องใช้ราชวัตร
ม โอ้นี่นะคะก็จะเป็นราชวัตรนะคะ นี่นะคะก็เป็นการ
นี่เราก็ใช้ไม้ไผ่หมดไปกอกว่า
อืม โอ้
สองกอใช่ไหม
สองกอ
ไม้ไผ่สองกอ
สองกอใหญ่ใช่ไหมคะโอ้แล้วก็พากันเอง
ครับพากันเองครับ
โอ้ น้ำเนียปูแอเลยเนาะเอาเนาะจ้า
ผู้เองเองหมดเลย
อ๋อแล้วมันนึกจุยเจริญ
เสร็จแล้วเราก็จะ
มาช่วยเจิญมา
พอถึงเวลาลูกหลานเจ้าภาพ
จ้า อืม อืม
ก็จะเบ
ค่ะ
ก เชิงบาทก็คือของใช้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น
อืม
ของใช้ชีวิตมนุษย์คนเราทั้งหมดนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นพวก ครุถังกะละมังเสื้อผ้า
อืม
อาหารแห้งอาหารืสด
อ ม ค่ะ
เนี่ยที่จะเป็นเครื่องทำครัว
อ
ก่อนืจะออกก็จะจุดไฟพวกนี้รอบ
ม ค่ะ อ๋อจุดไฟรอบเลยนะคะถึงว่าที่เห็นว่าเป็นกระป๋องปลากระป๋องนะคะก็คิดว่าเอ๊ะเขาเอาอะไรมาทำนะคะก็จะเป็นการ เทเทียนมีไส้เทียนอยู่ด้านในนะคะอันนี้ก็จะจุดไฟในยามกลางคืนใช่ไหมพ่อหรือว่ายังไงคะ
จุดกลางคืนจุดกลางคืน
จุดกลางคืนนะคะนี่ก็เป็นการ ในวันข้างหน้านะคะที่จะประกอบพิธีกรรมในช่วงกลางคืนเดี๋ยวพอช่วงคืนเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะคะ
งานนี้จะเริ่ม 26 มีนา
อืม
วัน26 มีนา
ค่ะ
กลางคืนก็จะเริ่มพิธีกรรม
อืม
ตักบาตร27 ตักบาตร27เรียกว่าทำบุญชักบังสุกุลเป็น
อืม อืม อ๋อนี่
ให้กับคนเราหมดไปเท่าไหร่เราจะรู้เองเพราะตรงทางนี้จะเป็นปิด
โอ้
เพราะฉะนั้น
ทำไมต้อง
ก็จะเดินเข้า
ปิดคะพ่อทางนี้ทำไมต้องปิดคะ
เพราะว่า เรียกว่าทางวิบาก
อ๋อทางวิบากนะคะ
ทางวิบาก
FC นี่นะคะตรงนี้ก็จะเรียกว่าทางวิบากแล้วก็จะออก
ก็เดินไปดูได้เดินไปดู
จะเข้าเส้นทางนี้เหมือนเดิม โอ
ว่าใช้เวลากี่นาทีเอา
้ นี่นะคะอันนี้ก็
เดินเข้าไปเลย
จะเดินแบบรอบวนนี้ไปหมดเลยโอ
ใช่ วนนี้หมดจะเข้าสู่กระท่อมได้เดินไปดูได้
้นี่นะคะเดี๋ยวเรา นับเลยนะคะว่าเราเดินกี่นาทีแต่เราก็เดินเร็วนะคะเราไม่ได้เดินช้าเหมือนที่พระท่านจงกรมนะคะเพราะว่าถ้าเราแบบอ่ะเดี๋ยวจะพา FC เดินดูนะคะแบบว่าโอ้โห นี่ก็ใช้คนมาช่วยมัดช่วยสานนะคะ ก็เยอะนะคะหลายคนมากนะคะ แล้วการประกอบพิธีในตรงนี้นะคะ FC ก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่าย ๆ คนที่คิดจะทำหรือว่าเจ้าภาพที่จะทำอ่ะ ก็ไม่ได้ว่าจะง่ายนะคะ FC เพราะว่าใช้ทุนเยอะนะคะ ใช้ทุนเยอะ ต้องมีความสมัครสมานสามัคคีปรองดองในครอบครัวนะคะ ในการทำสิ่งนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าลำพังลูกคนเดียวก็คงจะทำยากนะคะ อันนี้ก็มันเป็นต้นทุนด้วยนะคะ FC ต้นทุนในการทำแต่ถ้าเกิดว่า เจ้าภาพนะคะ ก็มีปัจจัยเยอะในการทำก็สามารถที่จะทำได้นะคะสำหรับชาวบ้านนะคะ FC เพราะว่าที่เราได้เห็นนี่คือแบบโอ้โหบอกเลยนะคะ FC ทางก็ เดินแบบเดินเหนื่อยเอาการเลยนะคะไม่ได้ว่าจะระยะใกล้นะคะ ก็ จะเดินจบไหมเนี่ย <laughs> น้องดาวจับร้อยนี่เอา <laughs> โอ้ <laughs> นี่โอ้ จ้าแบบโอ้ นี่นะคะ ก็ไม่ใช่ว่า ใช้เวลาน้อยนะคะ ในการเดินทางก็ใช้เวลาเยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการประกอบพิธีของพระภิกษุสงฆ์นะคะ ที่จะมาประกอบพิธีในวันนั้นนะคะ ในวันที่ 26 นะคะ เดี๋ยวเฟื่องก็จะมาถ่ายให้ FC ได้ชมด้วยนะคะ นี่ก็ โอ้โห นี่นะคะก็ รอบเลยนะคะ FC ก็ถือว่า ก็มีพ่อบ้านเฟื่องนะคะ ที่จะรู้นะคะรู้ในการ ประกอบพิธีกรรมนี้นะคะ เพราะจะหาคนน้อยมากที่จะเป็นเจ้าพิธีในเรื่องของ การประกอบพิธีกรรมในเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมเลยนะคะ FC
กินการเดินจน
โอ้โห
เฟื่องบุญชูชาแนล
นี่นะคะ ระยะทางนะคะ FC แบบ นี่นะคะโอ้โหใช้ระยะเวลาในการเดินนะคะก็ เยอะนะคะ เนี่ยนะคะ ดวงอาทิตย์ก็กำลังโพลเพลแล้วนะคะ พา FC เดินชมนะคะ FC โอ้มีกระป๋องปลากระป๋องนี่ก็ จะมีไส้เทียนนะคะ FC จะมีไส้เทียนนะคะ ไว้จุดนะคะ ไว้จุดให้เราได้เห็นนะคะ
ส่วนไป YouTube เอ๊ะกดไป YouTube
นี่นะคะก็ สุดยอดเลยนะคะ FC ต่อไปก็จะเป็นล็อกสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะเดินนะคะ เราก็เดินรอบนี้เลยนะคะ FC โอ้โห ล็อกสุดท้ายนี่ก็เหนื่อยเอาการนะคะ FC เพราะว่า หลายรอบมาก5ชั้นนะคะ5ชั้นนะคะพระภิกษุสงฆ์ก็จะเดิน รอบนี้เลยนะคะ FC เดี๋ยวจะมาดูนะคะวันประกอบพิธีกรรมจริงๆนะคะเห็นแล้วขนลุกเลยนะคะ FC ว่าการทำแบบนี้ ไม่ได้ว่าจะทำให้เกิดขึ้นได้ง่ายๆนะคะ FC เพราะว่ามันจะยากมากเพราะว่าหนึ่งปัจจัยละสำคัญที่สุดนะคะปัจจัยแล้วก็เจ้าพิธีที่จะทำพิธีนี้นะคะถ้าคนไม่มีความรู้นะคะก็ไม่สามารถที่จะทำได้โอ้โหนี่นะคะเราก็รอแล้วนะคะ FC เนาะ5ชั้นก็หอบเหมือนกันนะคะนี่ นะคะเราก็เดินจบแล้วนะคะ FC 5ชั้นนะคะเดี๋ยวเราไปถามก่อนว่า
ถ่ายเป็นชั้นๆให้ดูเถอะ
อ่ะ พ่อแล้วในการทำพิธีนี้ก็คือ อย่างพ่อเองเป็นเจ้าภาพใช่ไหม พ่อจะต้องไปนั่งอยู่ในนู้นใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะโอ
ใช่อยู่ในนู้นตลอด พระเก้ารูปต้องอยู่นั่นตลอด
้ โอ้นี่นะคะก็เจ้าภาพจะต้องไปอยู่ที่กระท่อมนะคะ
จะมี โต๊ะหมู่บูชา
อืม
นะมีสถานที่พระนั่ง
ค่ะ
แล้วก็ พ่อกับแม่สองคนก็คือ นะถึงพิธีก็คือพระไปนั่งปุ๊บ ก็คือเอาผ้าคลุม
อืม
ให้พระได้ชักพิจารณาบังสุกุลเป็น
โอ้
แล้วก็ถวาย
ค่ะ
นะลูกหลานที่เป็นเจ้าภาพก็จะถวายเชิงบาททั้งหมดให้แก่พระแต่ละรูป้
โอ ถวายเชิงบาตร หมดเลยอัน
ของใช้ทุกอย่าง
นี้ เวลาทำนี่ก็คือทั้งพ่อทั้งแม่เลยใช่ไหมคะที่ทำแบบนี้
ใช่ ทำทั้งสองทั้งพ่อทั้งแม่
เท่ากับว่า ชักบังสกุลเป็นแล้วก็ต่ออายุด้วยใช่ไหมคะ
เพราะว่ารอบข้างก็คือจะติดธง
โอ้ติดธงด้วยอืม
ธง 9 8แผ่น9ผืน9ผืน
โอ้
ก็จะมีธงเดี๋ยวถึงงานก็จะมี สายรงสายรุ้งเพราะว่ากันประดับประดาตามแบบโบราณประเพณี
อืม โอ้อันพิธีกรรมนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีความรู้ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมคะพ่อ
ทำไม่ได้มันไม่ค่อยมีใครทำเพราะว่า
อืม
หนึ่งยากต่อการเตรียมงาน
อืม
ต้องใช้เตรียมงาน3 เดือนอย่างน้อย 2 เดือนื
อ ม
ก่อนงาน
แล้วก็มีพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ต้องมีพื้นที่ถ้าพื้นที่แคบเราก็ทำได้3
อืม
ชั้น
อืม
เรียกว่าแบบมะอาอุ3 ชั้นอันนี้แบบ
โอ้
ปัญจ โลกุตระนะปัญจโลกุตระคือ
อืมปัญจโลกุตระนะคะ
5 นะทานวะโลกุตระคือ9 ชั้น
อื
อันนี้ 5ไอ้ที่นับ 5ก็คือนับช่องเดิน1
ม อืม
2 3 4 5
อ๋อค่ะเนาะเราก็ได้ไปเดินมาแล้วนะคะ FC
เข้าทางเดียวออกทางเดียว
นี่ได้เดินแล้วนะคะก็5ชั้นก็เหนื่อยเอาการแล้วพระท่านจะต้องแบบเดินทุกชั้นเลยใช่ไหมพ่อ
พระก็ต้องเดินตามเนี้ย
อ
เดินเข้าไปื
มโอ
ออก้ทางเนี้ย
ค่ะ
ออกที่เดิมออกทางเข้า
อ๋อออกที่เดิมออกทางเข้า
ออกทางออกแล้วก็มาออกทางนี้เหมือนเดิม
อืม โอ้
แล้วกลางคืนถ้ามีมหรสพเราก็จะให้ปิดมหรสพทุกอย่างเพื่อเกิดความเงียบ แล้วก็จะเริ่มจุดไฟตะเกียง
อืม อืม
เพื่อเป็นเครื่องส่องทางเดิน
โอ
ตามแบบโบราณเพราะนั้นก็
้โอ้นี่นะคะ
พิธีกรรมนี้จึงเป็นพิธีกรรมยาก
อันนี้ก็ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตะเกียงใช่ไหมคะ
เป็นตะเกียง
นี่นะคะก็เป็นพิธีกรรมที่ยุ่งยากเหมือนกันที่ยากมากมันเป็นประเพณีของ โบราณใช่ไหมคะในการทำครั้งนี้
ใช่โบราณในการชักผ้าบังสุกุลเป็นรูปแบบของเขมร
อืม
ชุมชนเขมร
อืมชุมชนเขมร
เป็นคนไทยชุมชนเขมร
อ๋อก็เราเป็นคนไทยนะคะแต่ว่าเราชุมชนเขมรนะคะก็คือเราพูดภาษาท้องถิ่นนะคะก็ภาษาเขมรนะคะเขมรเนี่ยเองเด้อค่ะ
ตัวนี้คือใช้ทางเดิน 1.50 เมตร
อืม อืมทางเดิน
ปกติถ้าที่ดินแคบจะใช้ทางเดินประมาณ1 เมตร
อันนี้เม็ด50นะคะนี่คือทางเดินนะคะ FC
อันนี้ 1.50 เมตรทางเดิน เพราะว่า
นี่นะคะ
ลูกหลานที่เป็นเจ้าภาพแต่ละคนจะต้องแบก
หืม
เอาของเข้าแบกเชิงบาทเข้าทุกคน้
โอ เชิงบาทก็ต้องเยอะสิใช่ไหมพ่อ
เยอะเยอะ
เชิงบาทนี่จะมีอะไรบ้างคะประกอบอะไรบ้างคะ
ก็ของใช้เหมือนคนเราใช้นี่มีหม้อมี
อ๋อมีเครื่องครัวทุกอย่าง
เครื่องเทศเครื่องครัวทุกอย่างมีหม้อมีช้อนมีจานมี
อื ม
กะละมังมีแต่ก่อนก็มีตุ่มน้ำทุกวันนี้ก็มันหนักไปก็ไม่เอาก็เลยเอา
ค่ะ <laughs> แบกถังน้ำแทน
ตุ่มน้ำ
โอ้
ก็มีผ้าผ่อนท่อนสบายที่จะบูชาพ่อแม่ให้คลุมร่างแล้วก็ให้พระได้พิจารณาบังสุกุลเป็น
อืม อืม ค่ะ
จึงบอกเป็นพิธีกรรมที่มันยากและก็ไม่ค่อยมีใครทำไม่มีใครสามารถทำได้เพราะมันต้องเตรียมเยอะ
ต้อง
เรียกว่า
อืม
ทำบุญหมดไปเท่าไหร่เจ้าของก็จะเห็นเองว่าหมดไปเท่านี้เท่านี้
อื ม
ถวายพระหมดไปเท่านั้นเจ้าของจะรู้เองเรียกว่าทำบุญชักบังสุกุลเป็น
อืม โอ
เรียก้ว่า
ค่ะ
ชักบังสุกุลเป็น
ค่ะ อันนี้ไม้ไผ่ก็หมดไปเยอะแล้วใช่ไหม
ครับ
สอง
คะพ่อ
หมดไปเยอะครับ
กอ
สองกอนะคะ
สองโกครับ
สองกอโอ้โหนะคะไม้ไผ่เนี่ยนะคะเอามาผ่าเองนะคะแล้วก็เหลาเองหมดทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ช่วยกันทำนะคะ
อันนี้พ่อทิ
พอทินะคะ
อาทวีกุลครับ
อาทวีกุล
อาทวีกุลเอ๊ะ
อาทวีกุลแม่อยู่โน่นโน่นหุงข้าว
ครับ
เนี่ยนะคะ
แม่อยู่โน่นหุงข้าว
อาทวีกุลนามสกุลแบบคุ้นๆนะอาทวีกุลน่ะ
อ่าอันนี้
ใช่ค่ะยังเพื่อนเนียงกันนามสกุลอาทวีกุลเจริญนะจ้า
อ๋อมา
จ้าแล้ว โอ้อันนี้ก็คือหมดเจริญเลยเนาะเอาเนาะ
บาทหมดเจริญนะ
หมดเยอะนะคะ FC
ต้องติดมาเพลงหนึ่งติด
บาทนู่นตบายอันตุกอะไรตบายโอ้ยดู
โอ้นี่ก็ออยพงกีมาจุยตะมายเนาะเอาเนาะ
ตบายเฮ้ย บาทบอกโปนคือตบายเจ้าเซลเรียงไงว่าโมปีเค้เฮ้ยเธอโมปีบาทปีเคเฮ้ย
จ้า โอ ปีแคเฮยเนาะ เตรียมการเนาะเตรียมการเพราะว่า กี่ฮาวโอ้ยลูกเอา ชักไอ้บอกสเบนเนาะ
เอามาครับโทษภาพบางสกุลเป็น
เนาะแบบ
บทชักบอกสเบกเมเอง
ชักบอกสเบกนะคะเธอบอลบอกสเบกโอ
กระบวนบอกสเบก ว่า
คำว่า
บอกเม้ยเอง
ชักบอกสเบกก็คือเปิดตา
นี่
ยังมีชีวิตอยู่เราก็จะได้เห็นว่าเราทำบุญหมดไปเท่าไหร่
เปิดตา อืม
หมดไปเท่าไหร่หมดผ้าผ่อนสบายเท่าไหร่เจ้าของรู้เองทุกอย่าง
ให้ เห็นความเป็นจริง
มีความเป็นจริงว่านี่ทำบุญมาได้อย่างนี้
อืม อื
ได้
ม
เราทำบุญได้ขนาดนี้หมดไปเท่านี้รู้เองหมด
ค่ะ ค่ะ
ลองดู
โอ
รู้เองห้มด
ก็ ลูกหลานช่วยเยอะเนาะพ่อเนาะ
ครับ หลานก็ช่วยบ้างอะไรบ้างนี่แหละ
ค่ะ นี่นะคะ FC ก็เป็นเจ้าภาพ
<coughs> ญาติพี่น้องก็คือช่วยดี
ก็ดีใจนะคะพ่อเนาะเอาเราพอเอาเนาะแบบ
ครับ <laughs> ตัวตีโน่กันนี่มา
บ้านเทิงแจ
เฮ้ย
จ้ะอ่ะนี่นะคะก็
ตีโน่กันตัวเก็บอันตันเต
เราก็ได้เห็นแล้วนะคะ FC เนาะว่าการทำครั้งนี้นะคะใช้ระยะนะคะใช้ระยะเวลานะคะ ทำทุกอย่างนะคะ2 เดือนแล้วนะคะ FC นี่คือกว่าจะได้งานออกมาขนาดนี้นะคะแล้วก็ สำหรับเจ้าพิธีที่จะทำนะคะก็ต้องมีความรู้ในเรื่องศาสตร์ตรงนี้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าใครอยากจะทำก็ทำได้นะคะไม่ใช่ว่าทำง่ายๆนะคะ FC เนาะเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้พ่อบ้านเฟื่องนะคะก็จะเป็นเจ้าพิธีในวันนั้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันที่ 26 เราจะมาชมดูนะคะว่าสิ่งของนะคะที่เตรียมไว้โอ้ก็คล้ายฉลอมนะคะอันนี้เป็นอะไรคะพ่อนี่
เดี๋ยวเราไปกัน
ก็เหมือนฉลอมแต่ถ้าว่า เป็นที่สำหรับใส่กล้วยใส่ขนม
อือฮึ
นมเนยถวายพระแต่ละรูปซึ่งประเพณีก็จะมีอะไรมีกล้วยมีขนมนางเล็ดขนมดอกบัวขนม
อืม
ทุกอย่างจะใส่ในนี้
อือฮึ
ครับถวายพระแต่ละรูปที่มาที่นิมนต์มา
อันนี้ก็จะมี 9ฉลอมเนาะ
นี่ก็ถักสารเอง จักสารเอาไว้เรียบร้อย
โอ้จักสานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเครื่องจักสานนี่ค่ะคือต้องเตรียมไว้ทุกอย่างนะคะก็ไม่ได้ว่าง่ายๆเลยนะคะงานนี้ก็ ยากมากนะคะเราใช้ระยะเวลาในการทำนะคะแล้วก็ถือว่าสุดยอดมากนะคะ จ้ะ นี่เอาน้องแม่แบบนมเนื้อเธอนี่แบบคือตั้งจัดเธอเลยนี่เอา
បាទ
จ้า
จ้าอ๋อเราแดกกวนเจ้าจัดออยบานเนาะ
จ้า
จ้าโอ้หมดเจริญนะนี่ <laughs> จ้าโอ้สู้เต็มที่เลยเนาะ
<laughs> หมดลาข่อย <laughs> มาสู้เส้นตัวเดียว
จ้าจ้า
ว่า มัดข่อยเป็นไงสู้เส้น
จ้า ก็นี่เห็นเนาะบันเธอบอลแบบเจ็บพนีเองเจ้าเนาะแม่เนาะ
បាទ ចង់ គឺ
จ้า
จ้า
ធ្វើបនភ្នែកយល់ណាជា ណាបាទ ភ្នែកឃើញ បាទ
จ้าเธอบอลพนียุล กรอมเมราเธอบานนะแม่
បាទ ទិញ
จ้า
จ้าเพราะว่า
ស្រី បាទ
วิมอดเจริญเนาะ
មាត់ច្រើនបាទ
จ้า เอาจ้า
ចង់ ដេញក៏មិនតែងើបរួយឯងធ្វើរួយវាមិនដេញរឿង
จ้าอันนี้แบบเธอบ้านเองบ้านคืนว่ามัด
ចង់ ធ្វើទុក ទៅចេះ
จ้า
ปนาปนา
បាទ ចុះហ៎
เองเคยมัดบันทวายลูกทวายโอ้ยเนาะแม่เนาะบอล
បាទ
จ้า
คันคุณเอง
បាទ
จ้า อ่ะจับวัวนะ โอ้ นี่นะคะพอเลี้ยงวัวด้วยนะคะ
เปลือกไอ้นั่นไงเปลือกข้าวโพด
นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ